วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเรือประมงและนำเที่ยวทะเลบัวแดงจัดพิธีบวงสรวงก่อนเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมทะเลบัวแดงในปี 2567 ถึง 2568 ที่ท่าเรือบ้านเดียมเทศบาลตำบลเชียงแหวอำเภอกุมภวาปีนายพิสิทธิ์ชัยอภัยปิยกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานพร้อมด้วยนางสาวกนกวรรณดุงศรีแก้วผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีผู้บริหารท้องถิ่นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเรือประมงทั้ง 5 ท่าเรือนักท่องเที่ยวช่างภาพพร้อมด้วยสื่อมวลชนร่วมพิธีประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเซ่นไหว้ดวงวิญญาณในหนองหานกุมภวาปีหรือทะเลบัวแดงเพื่อเป็นสิริมงคลให้การท่องเที่ยวราบรื่นเป็นการส่งสัญญาณให้รู้กันทั่วว่าเทศกาลท่องเที่ยวทะเลบัวแดงเริ่มขึ้นแล้วและจะมีไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า คุณไพศิษฐ์สุขรมประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเรือท่องเที่ยวบ้านเดียมนะครับเปิดเผยว่าทางกลุ่มได้ให้บริการนักท่องเที่ยวชมทะเลบัวแดงมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมบัวแดงประมาณ 3,000 คนปีนี้ดอกบัวแดงขึ้นใกล้ฝั่งท่าเรือบ้านเดียมมากซึ่งไม่ต้องใช้เวลานานในการนั่งเรือออกไปชมเหมือนทุกปีคาดว่ากลางเดือนธันวาคมจะมีบัวแดงขึ้นจำนวนมากกว่านี้และที่สำคัญปีนี้บัวแดงออกดอกเร็วมากส่วนที่บานแล้วมีประมาณ 50% คาดว่ากลางเดือนหน้าบัวแดงจะ เต็มพื้นที่ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับคิดเยอะไหม
ในส่วนที่บานบัวเกิด 100% เต็มพื้นที่แล้วนะครับแต่ส่วนที่บานแล้วก็ประมาณ 50% ครับ ที่พร้อมชมแล้วนะ 100% แล้ว
และส่วนเรือล่ะครับเราเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
ส่วนเรือปีนี้เรามีเรือบริการทั้งหมดสำหรับเรือใหญ่75ลำแล้วก็เรือเล็กอีก15ลำครับ
ราคาล่ะครับ
รา
ราคา
คายังคงเดิมฮะ20 ปีก็ราคาเดิม ก็เรือใหญ่500 บาทนั่ง6คนนะครับเวลาในการนำเที่ยวก็ชั่วโมงครึ่งนะครับส่วนเรือเล็ก ไม่เกิน2คนราคา300 บาทครับ
ยังเหมือนเดิม
ครับ
ฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อยครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว ที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีของเราเดี๋ยวนี้ทะเลบัวแดงของเราซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอุดรของเราพร้อมที่จะ ให้บริการแล้วนะครับสำหรับบัวก็สวยเต็มที่แล้วนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเที่ยวชมได้เลยนะครับ ในบรรยากาศช่วงเช้าๆนะฮะ6 โมงเช้าถึงไม่เกิน10 โมงในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่ช่วงเดือน ธันวาคมก็ถึงประมาณเที่ยงนะครับ ใน เช้าๆแสงแรกของวันก็ประมาณ 6:15 นะครับที่จะได้เห็นพระอาทิตย์ถ้าท่านต้องการมาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่าน